สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีสำหรับแสงแรกของวันนี้ด้วยนะครับผม ประเทศไทยอากาศหนาวแล้วนะ แล้วก็บอกว่าจะหนาวอีกนะครับ จะหนาวความอากาศเย็น อุณหภูมิจะลดลงอีก 4-6 องศา หลังจากวันที่ 10 เพราะฉะนั้นหมายความว่าคอลเลกชันนะ คอลเลกชันเสื้อกันหนาวยังใช้ได้อยู่นะจ๊ะ ทำตัวให้อบอุ่นกันนะจ๊ะ นี่ สำหรับท่านที่อยู่ <coughs> ต่างจังหวัดเนาะ ก็จะมีฟีลแบบนี้ให้เห็นนะฮะ จะมีบรรยากาศแบบนี้ให้เห็นเนาะ หมอกลง แสงแรกของวันบ่งบอกถึงการเริ่มต้นชีวิตใหม่นะครับ ที่แสนอบอุ่นนะครับผม ย่างเลาะนะ โอ้ นะครับ สะออน สะอื้นสะออนนะครับ วิวพันล้านจริงเลยเนาะ หมอกก็ประปราย แต่ว่าแสงแรกของวันเนี่ย เสียงกาเหว่าเนี่ย มันเป็นเสียงของธรรมชาติเนาะ ทางบ้านอีหล่าก็หมอกลงจัดนะฮะ วิวพันล้าน หลวงพ่อก็ตีระฆังสิบิณฑบาตแล้วครับ เป็นอะไรที่เลิศมากเลยนะ เลิศสแมนแตน เย็นนี้ครับ อย่าลืมนะครับ เจอกันที่ภูสิงห์นะครับ หน้าที่ว่าการอำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ จังหวัดศรีสะเกษ ก็ใกล้สมบูรณ์แบบแล้วเนาะ บ้านอีหล่านะครับ ภายใน 2 ปีเนาะ ก็เป็นความภูมิใจของพ่อๆ แม่ๆ ที่เห็นจุดศูนย์รวมจิตใจในความรักของพวกเรานะครับ เป็นหลักเป็นฐาน เป็นปึกแผ่น เป็นหลักเป็นฐาน มีความมั่นคงนะครับ จากที่เฮาเห็นภาพแรกมาเห็นภาพนี้นะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนนะครับ มีแต่ความภาคภูมิใจปลาบปลื้มใจ ขออนุญาตนะครับ เก็บภาพนี้เป็นภาพแห่งความประทับใจแล้วกันเนาะ เหมือน ก็เหลือตกแต่งสวนเนาะ ทำประตูทำอะไรก็ รั้วรอบขอบชิด ทีนี้ก็ เป็นพื้นที่เป็นสัดเป็นส่วนแล้วแหละ ก็โอเค นะครับ ก็ถือว่าเป็นความภูมิใจของพ่อๆแม่ๆ FC ทุกคนทุกท่านนะ โอ้ย สวยสะออนครับ ปลาบปลื้มยินดีตื้นตันดัง เดี๋ยวจะพาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้านะ แสงแรกของวันนะครับ ก็ยังอยู่ ถ้าเป็นสมัยก่อนก็ต้องอะไร แม่ นกขุนทองนะ อรุณเบิกฟ้านกกาโบยบิน ออกหากินร่าเริงแจ่มใส <laughs> สุดยอดครับพี่น้อง วิวพันล้านจริง สดชื่นแจ่มใส ตื่นมาเป็นอากาศที่บริสุทธิ์ หายใจได้เต็มปอดนะครับ หายใจได้เต็มปอดเลย นี่ก็ เป็นผักสะเดาดินเนาะ ผักแกงขม ยังอุดมสมบูรณ์ครับ พื้นที่ตรงนี้ยังอุดมสมบูรณ์เนาะ มาแล้วครับ อาอ้วนมาแล้วครับ อาอ้วนในตำนานมาแล้วนะครับ อรุณเบิกฟ้า นกกาโบยบิน ออกหากินร่าเริงแจ่มใส ตรงนี้ก็จากวันนั้นนะฮะ เป็นสถานที่กางเต็นท์เนาะ มันก็เรียบ เป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์ เป็นการบันทึกประวัติศาสตร์เนาะ หลายๆ คนก็มีความประทับใจนะครับ หลายคนอยู่ต่างประเทศก็คิดฮอดบ้านฮอดซ่องอะเนาะ ว่ากันไปนะครับ โอ้ ธรรมชาติครับ เป็นธรรมชาติ ดาดฟ้าเนาะ โอ้ ดีใจครับ บรรยากาศสุดยอดเนาะ ฝุ่นหมอกก็มี ไม่รู้ว่าเขาเลือกอยู่ยังไงเนาะ หมอกนี่เนาะ สบายตา สบายใจ หายใจสะดวกคล่องนะครับ โอเคนะพี่น้อง เจอกันในโอกาสหน้า วันนี้มาเก็บบรรยากาศยามเช้าให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ท้ายขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขนะครับ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สุขภาพแข็งแรงเด้อครับพี่น้อง See you again <laughs> พ้อกันใหม่ เจอกันโอกาสหน้านะจ๊ะ